กินช่วยเกษตรกรนะคะที่ให้กล้วยเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรา รับมอบเอ่อกล้วยนะคะเดี๋ยวพี่อ๋อยจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเรารับมอบกล้วยจาก กลุ่มกิจการเพื่อสังคมกินช่วยเกษตรกรนะคะเป็นกล้วยหอมพันธุ์คาเวนดิชซึ่งเป็นกล้วยที่ส่งออกเท่านั้นแต่เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้ไม่สามารถส่งออกได้นะคะทางกลุ่มที่ชื่อว่ากินช่วยเกษตรกร ซึ่งได้ช่วยเหลือ กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกกล้วยคาเวนดิชเนี่ยมามากกว่าสองเดือนแล้วนะคะแล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกไปเนี่ยมากกว่าห้าสิบตันด้วยกันนะคะอยู่ตอนตรงนี้เนี่ยแปดตันนะคะ คือบริจาคทั่วประเทศไทยเลยบริจาคให้ช้างหลายที่มากพี่อ๋อยเห็นที่สุรินทร์ก็ช้างได้กินด้วยนะคะ ก็คือกลุ่มนี้เขาจะช่วยกลุ่มเกษตรกรที่เดือดร้อนที่ไม่สามารถขายผลผลิตได้หรือว่าผลผลิตราคาตกต่ำนะคะสามารถติดต่อไปที่เพจกินช่วยเกษตรกรนะคะแล้วก็กล้วยแบบนี้นอกจากจะให้ช้างแล้วนะคะยังให้ลิงนะคะให้คนตามโรงพยาบาลศูนย์พักพิงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็บ้านพักคนชรานะคะ พี่อ๋อยก็ขอขอบคุณกลุ่มกิจการเพื่อสังคมกินช่วยเกษตรกรนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอขอบคุณกลุ่มกิจการเพื่อสังคมกินช่วยเกษตรกรและขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณพุดเดิ้ลคุณยุ้ยมาลินนท์กลุ่มเพื่อนนิเทศจุฬาคุณปาริชัดคุณน้ำทิพย์คุณอัญชนานะคะ
แอดมินตรินด้วยค่ะที่ประสานงาน
ใน ค่ะ แอดมินด้วยชื่อคุณตรินนะคะที่น่ารักมากๆเลยนะคะประสานงานเป็นอย่างดีพี่อ๋อยก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยเป็นตัวแทนของผู้บริหารปางช้างแม่สาที่อยากจะขอบคุณจริงๆเลยเพราะว่าช้างเราเยอะเจ็ดสิบเชือกนะคะด้วยเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะตอนนี้เรารับมอบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะนำไปเลี้ยงช้างตามวัตถุประสงค์เลี้ยงคนเลี้ยงคนด้วยนะทั้งคนทั้งช้างนะคะก็จะเอาอาจจะทำไปให้สุกก่อนตามที่คุณหมอแนะนำนะคะก็คงจะทยอยทยอยให้กับช้างแล้วก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านทำในครั้งนี้นะคะส่งผลให้ทุกท่านเลยที่ดู
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ด้วยนะแล้วก็คนที่ช่วยบริจาคหรือว่าช่วยเหลือช้าง มาที่ปางช้างแม่สาขอให้มีความสุขความเจริญนะคะขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวง แล้วก็ขอให้ ร่ำรวยเงินทอง ทุกท่าน ปางช้างแม่สายินดีต้อนรับทุกท่าน ตอนนี้บอกเลยก็แล้วกันเปิด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปางช้างแม่สาเปิด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาชมช้างฟรีนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการไม่มีโชว์ไม่มีนั่งช้าง แล้วก็จะพยายามดูแลนักท่องเที่ยวที่มาให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันอย่ามาล้ม เอาผ่าท้ายลงแล้วก็ถอยก็ได้แล้วครับ
ไม่ใช่เขามาติดครับมันจะเอาเนี่ย มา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  เอาเอาสองแถวก็ได้รถนั่นเยอะแต่หรือว่าจะเอามาติดอ่ะ ติดอ่ะ เอาเด้อเอาเด้อไอ้พอแล้วนะ
ไปแล้วไล่ไล่เครือแล้วไล่วี่เลย
เลยครับนั่งกับสองแถวเลยนั่งกับสองแถวเลย มีน้ำเลยเลยพี่ โอ้ พี่ต้องโยงฝั่งนู้น
ไม่ใช่แอนถือไว้นี่
ห้ามมาได้ของใครของมันเลยของใครของมันเออนี่ได้ได้ผู้เขาลง เอามาคนอื่นไหนเออ แรงอย่างเดียว เนี่ย มาเลย มา อ่า
ยอด
ถ้ามันไก่ห้องมายืนที่
ทยอยให้สุกทยอยให้สุกนะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการซึ่งทางปางช้างจะจัดการ ก่อนอื่นพี่อ๋อยต้องขอบอกก่อนว่ากล้วยมาจากไหนอะไรยังไงนะคะขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะค่ะ กล้วยจำนวน กล้วยหอมนะคะจำนวนแปด แปดพันกิโลหรือประมาณแปดตันนะนะคะก็มาจากกลุ่มกิจการเพื่อสังคมกินช่วยเกษตรกรนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ เรียกว่ามารวมตัวกันเพื่อทำความดีนะคะ กล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชเป็นกล้วยที่ส่งออกเท่านั้นนะคะแต่เนื่องจากตอนนี้ไม่สามารถส่งออกได้นะคะทางกลุ่มชื่อว่า กินช่วยเกษตรกรนะคะได้ช่วยเหลือ อ มามากกว่าสองเดือนแล้วนะ หมายถึงว่าได้กระจายกล้วย คาเวนดิชเนี่ย ออกไปสู่ประชาชนทั้งคนช้างลิงนะเป็นจำนวนกว่าห้าสิบตันแล้วนะห้าสิบตันแล้วนะมาตรงนี้มาตรงนี้แปดตันนะคะท่านผู้ชม เป็นการบริจาคทั่วประเทศไทยเลย ทางกลุ่มเกษตรกรที่เดือดร้อนที่ไม่สามารถที่จะขายผลผลิตได้ราคาตกต่ำเนี่ยสามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ที่เพจชื่อว่ากินช่วยเกษตรกร นะคะขอย้ำอีกครั้งนะคะเพจกินช่วยเกษตรกรซึ่งกล้วยที่ เหมือนกับที่เราได้มาวันนี้ได้มีการกระจายไปพี่อ๋อยเห็นช้างที่สุรินทร์ ก็ได้กินกล้วยชนิดนี้เหมือนกันเขากินไปก่อนเราแล้วเพราะฉะนั้นกินได้แน่นอนนะคะแล้วก็มีการส่งกล้วยสายพันธุ์คาเวนดิชเนี่ย ไปให้คนตามโรงพยาบาลต่างๆ นะคะแล้วก็ บ้านพักคนชราศูนย์พักพิงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ ช่วยทั้งคนช่วยทั้งช้างแล้วก็ช่วยทั้งลิง ช่วยทั้งลิงด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีสัตว์ไหนที่กินกล้วยได้อีกเขาก็คงจะส่งไปช่วยแล้วเขาจะช่วยไม่ใช่ช่วยครั้งเดียวเขาจะช่วยอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะที่ กล้วยตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะขนไปให้ได้คือตอนที่เราได้รับการติดต่อมาว่ามีกล้วยประมาณ แปดถึงสิบ ตันอยากจะมาให้ปางช้างแม่สาแล้วก็กล้วยเนี่ยอยู่ที่ชัยนาทจังหวัดชัยนาทพี่อ๋อยคิดว่าโอ้โหใครจะเอามาให้นะมันไกลมันมันเรามีความรู้สึกว่า ค่าขนส่งก็เยอะ นะเพราะว่าน้ำหนักกล้วยที่จะมาถ้าน้อยก็ไม่คุ้มก็ต้องเอามาเป็นแปดตันสิบตันแล้วปางช้างแม่สามีช้างตั้งเจ็ดสิบเชือกนะคะพี่อ๋อยก็เลยดูว่าเออมันก็ เออไม่รู้จะได้รับกล้วยตัวตัวนี้หรือเปล่านะคะ แต่ในที่สุดทางกลุ่มกิจการเพื่อสังคมกินช่วยเกษตรกรก็ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือปางช้างแม่สาด้วยการส่งกล้วยมาให้เราที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งใช้เวลาเดินทางตั้งสิบสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็พี่อ๋อยเนี่ยก็อยากจะขอขอบคุณกลุ่มทางกลุ่มนี้นะคะ ที่ส่งกล้วยมาแล้วก็ขอบคุณเป็นพิเศษนะคะสำหรับ คุณพุดเดิ้ลคุณยุ้ยมาลินนท์นะคะกลุ่มเพื่อนนิเทศจุฬาคุณปาริชัด คุณณัฐทิพย์แล้วก็คุณอัญชนานะคะ พี่อ๋อยขอขอบคุณกลุ่มกิจการเพื่อสังคมกินช่วยเกษตรกร ผู้ที่ประสานงานเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณเป็นพิเศษฟังอีกครั้งนะคะ คุณพุดเดิ้ลคุณยุ้ยมาลินนท์กลุ่มเพื่อนนิเทศจุฬา คุณปาริชัดคุณณัฐทิพย์แล้วก็คุณอัญชนานะคะพี่อ๋อยกราบขอบพระคุณมากนะคะตอนนี้เราถือว่ารับกล้วยไว้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการขนกล้วย อ่า เดี๋ยวเรามีตัวแทนที่มารับเราเราเราถ่ายรูปรับด้วยก่อนดีไหมดีไหมคะนะเราจะได้ส่งไปให้กับกับผู้สนับสนุนเนี่ยเขาเพื่อเป็นการยืนยันว่ากล้วยคาเวนดิชเนี่ยได้มาถึงที่ปางช้างแม่สาแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวแทนของช้าง ตัวแทนของสัตวแพทย์นะคะ ตัวแทนควานช้างพี่แดงนะคะพี่แดงที่เลี้ยงพายออสกับคุณคุณซับนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็คุณโคลินโคลิน please.